สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับ และทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้ของผมในตอนนี้นะครับ วันนี้นะครับสั้นๆนะครับ ผมจะพูดถึงเรื่องการเช็ครังเพลิงนะครับ ในที่ที่แสงน้อยหรือว่าในที่มืดๆนะครับ อย่างถ้าในสภาวะปกติเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นซิกสามสองศูนย์นะครับ ในสภาวะปกติในบรรยากาศปกติเนี่ยกลางวันนะครับ มีแสงเยอะนะครับ เราก็ดูได้เลยครับ ตรงรังเพลิงตรงนี้ครับเขาปาดแหว่งมานะครับทำให้เราดูจานท้ายได้นะครับ จานท้ายกระสุนได้นะครับ ถ้าเห็นอย่างนี้นะครับ แปลว่าปืนมีกระสุนบรรจุอยู่ครับ เพราะเรามองเห็นจานท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ดูได้ ตรงนี้ก็ดูได้นะครับ อันนี้สำหรับ ซิก พี สามสองศูนย์ นะครับนะครับ หรือว่าถ้าใครจะ test check ก็ได้ครับ ดึงสไลด์กลับมาหน่อยหนึ่งครับ ให้เราเห็นกระสุนนี่นะครับ มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือกลางวันมองเห็นมีแสงนะครับ ก็ง่ายหน่อยนะครับ ยิ่งใครถนัดขวาเนี่ยยิ่งง่ายนะครับ อันนี้คือปืนพร้อมใช้งานนะครับ อันนี้สำหรับซิกนะครับ คราวนี้มาดูก๊อกนะครับ คือก๊อกอ่ะเขาไม่ได้ทำมานะครับ เขาไม่ได้ทำมาว่าจะเห็นช่องอะไรชัดขนาดนั้น ตรงนี้มองเห็นจานท้ายหน่อยนึงนะครับ อันนี้แสงสว่างเยอะนะนะครับ กลางวันนะครับ มองเห็นหน่อยนึง ตรงนี้นะครับ ตรงรังเพลิงเขาไม่ได้ปาดมาไว้ให้เรานะครับ ไม่ได้ทำช่องมาไว้ให้เรา ให้เราดูจานท้ายได้นะครับ มันมองไม่เห็นนะนะครับ นะครับ ก๊อกสังเกตได้อย่างเดียวก็คือตรงหน้าไกครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ หน้าไก ถ้าหน้าไกมันมันมันยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ก็แปลว่านะครับ ปืนเขาเนี่ยนะครับ ปืนกระบอกนี้ขึ้นลำไว้แล้วนะครับ แต่นะครับ เราก็ไม่แน่ใจ เราก็ไม่รู้ว่าในรังเพลิงมีกระสุนไหมนะครับ เราก็ต้องมาเทสเช็คดูนะครับนะครับ ดึงสไลด์กลับหลังมาหน่อยนึงนะครับ นี่นะครับ โอเค อันนี้กลางวันแสงเยอะนะครับ แต่กลางคืนไม่มีแสงแหละนะครับ เราจะดูยังไงนะครับ เราอาจจะอยู่ในสถานการณ์ที่ มองไม่เห็นอะไรเลยนะครับ แต่เราเราใช้ระบบสัมผัสอย่างเดียวนะครับ หรืออาจจะทำงานอยู่นะครับ อยู่ในปฏิบัติการอำพรางนะครับ เราจะเอานิ้วมาแหย่ตรงหน้าไกนี่ก็ มันก็ไม่ชัวร์นะครับ เราอยากรู้ว่าเราขึ้นลำหรือยังครับ จะ test check ให้มันมีเสียงก็ไม่ได้นะครับ ให้ใช้ระบบสัมผัสก็คือเอานิ้วลูบนะครับนะครับ ถ้าท่านถนัดขวาก็เอานิ้วชี้นะครับลูบนะครับ ลูบตรงขอเกลียวปลอกตรงนี้นะครับ ถ้าลูบปุ๊บแล้วมันชนนิ้วชี้ท่านเนี่ยแปลว่าในรังเพลิงเนี่ยมีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ ลูบไปเลยอ้าวมันชน แสดงว่ามีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ เวลากระสุนมันโดนป้อนเข้ารังเพลิงเนี่ยครับขอเกลียวปลอกมันจะทำงานเลยครับทำให้ขอเกลียวปลอกเนี่ยมันนูนขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ ดูนะครับ มันนูนขึ้นมาครับ นูนหน่อยนึงครับ เห็นไหมครับ ฉะนั้นเวลาเราลูบไปเนี่ยมันก็เลยจะชนนิ้วเรานะครับ ถ้ารังเพลิงมีกระสุนอยู่นะครับ มือซ้ายอาจจะยากหน่อยนะครับ ก็ใช้นิ้วโป้งนะครับสะกิดสะกิดเอานะครับ ถ้ามันชนหัวแม่มือท่านเนี่ยแปลว่า ในรังเพลิงเนี่ยมีกระสุนนะครับ แต่ ซิกก็เป็นเหมือนกันนะนะครับ ปืนพกเนี่ยนะครับปกติเขาจะเป็นอย่างนี้ครับเวลาในรังเพลิงมีกระสุนอยู่นะครับขอเกลียวปลอกเขาจะทำงานนะครับเห็นไหมครับนี่ครับเอานิ้วชี้ลูบนะครับเนี่ยมีกระสุนอยู่นะครับ เนี่ยครับ ถ้าดูแล้วนะครับมองไม่เห็นตรงตรงนี้นะครับมองไม่เห็นจานท้ายมันมืดมากนะครับหรือว่าตรงนี้เห็นจานท้ายก็เอานิ้วลูบเอานะครับถ้าลูบปุ๊บขอเกลียวปลอกชนนิ้วเนี่ยแปลว่าในรังเพลิงเนี่ยมีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวลองลองเคลียร์ก๊อกนะครับลองเคลียร์นะครับ เอากระสุนออกนะครับ เอากระสุนออกปุ๊บโอเคเคลียร์นะครับ ถ้าใน รังเพลิงไม่มีอะไรเลยแต่ว่า เราดูอย่างเงี้ยเรารู้มันขึ้นลำไว้นะครับ นะครับแต่เราเอานิ้วลูบแล้วปุ๊บโอเคมันเรียบไปกับตัวสไลด์นะครับมันไม่ชนนิ้วเราขอเกลียวปลอกไม่ชนนิ้วเราก็แปลว่าขึ้นลำไว้นะครับแต่ว่ารังเพลิงเนี่ยไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีกระสุนนะครับ เห็นไหมครับ ก็ เล็กๆน้อยๆครับสั้นๆนะครับ หลายท่านอาจจะรู้แล้วนะครับแต่บางท่านอาจจะเป็นมือใหม่ยังไม่รู้นะครับก็ถือโอกาสมาบอกกันนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ